เรียกว่าเป็นเรื่องราวมหากาพย์ศาสตร์สงครามน้ำลายบนโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ ที่หลายคนจับตามองและให้ความสนใจกันอย่างต่อเนื่องสำหรับมวยถูกคู่เบียร์เดอะวอยซ์กับพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยนั่นเองค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องราวจะจบลงยังไง โดยก่อนหน้านี้ทางด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพ หมายศาลเตรียมฟ้อง ถึงแม้ว่าจะปิดชื่อบางส่วน แต่หลายคนก็คาดเดาว่าเป็นเบียร์เดอะวอยซ์อย่างแน่นอน เนื่องจากทั้งคู่มีปัญหากัน กรณีของโพสต์แซะรายการดังที่ทำแต่ข่าวผัวเมีย อย่างกับจะทำอะไรให้ดีขึ้น ล่าสุดเป็นประเด็นอีกแล้วค่ะ เมื่อทางด้านเบียร์เดอะวอยซ์ของเราได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเอง ยืนหน้ากระจก พร้อมแคปชั่นสุดเด็ดว่ารออยู่ค่ะ แต่เด็ดกว่านั้นก็คือเจ้าตัวนะคะ ได้ออกมาเขียนเพิ่ม ใต้คอมเมนต์ว่า เมื่อไหร่อ่ะ พร้อมใส่อีโมจิหัวเราะ และมีชาวเน็ตเข้ามาตอบกลับว่า มาแน่ไม่ต้องห่วง ซึ่งสาวเบียร์ก็ตอบกลับสั้นๆว่าดี และยังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งจากชาวเน็ตว่า รอหมายศาลเหรอครับ ซึ่งสาวเบียร์ก็ตอบกลับทันทีว่านอนรอจ้า ซึ่งไม่รู้ว่าประเด็นนี้ถึงหูพี่หนุ่มกรรชัย แล้วจะเป็นยังไงต่อ คงต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ